สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน 2556 ตามยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายสำคัญของรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี มีข่าวเด่นที่น่าสนใจดังนี้ ที่ห้องโถงอาคารหอพระประวัติ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดเทวสังฆาราม พระราชรัตนวิมล เจ้าอาวาสวัดกาญจนบุรีเก่า และเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 119 รูป บำเพ็ญกุศลเนื่องในสัตตมวารการสิ้นพระชนม์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมในพิธี และในเวลา 17 นาฬิกาที่หอพระประวัติ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระราชรัตนวิมล เจ้าอาวาสวัดกาญจนบุรีเก่า และเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีสวดพุทธมนต์ เจริญสติภาวนา ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในสัตมวารการสิ้นพระชนม์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยมีพระสงฆ์จำนวน 1,199 รูป จากทั้ง 13 อำเภอ ในจังหวัดกาญจนบุรีประกอบพิธี ที่ห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิ อาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบอุปกรณ์การแพทย์ให้แก่สถานพยาบาลคริสเตียน แม่น้ำแควน้อย ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสังขละบุรี โดยมีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายสุริยันกาญจนศิลป์ นายกาดพลแก้วประพานรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายบุญยพัฒน์จันทรอุไร ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายพิชิตบุญรอด หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายแพทย์สกอตเมเร่ ผู้อำนวยการสถานพยาบาล คริสเตียนแม่น้ำแควน้อย เป็นผู้รับมอบอุปกรณ์การแพทย์ดังกล่าว ที่สำนักงานเทศบาลตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี นายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย เพื่อรับฟังข้อมูลและสภาพปัญหาความเสียหายเบื้องต้น ในสถานการณ์อุทกภัย พื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย โดยมีนายจำรัดกังน้อย นายอำเภอด่านมะขามเตี้ย และนายเอกภพจันเพ็ญ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับและรายงานสภาพปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น จากนั้นนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้นำถุงยังชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยโดยได้ลงเรือไปมอบให้กับชาวบ้านที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านซึ่งไม่ได้อพยพออกมาและได้มอบสิ่งของให้แก่ชาวบ้านหมู่ที่ 1 บ้านด่านมะขามเตี้ยตำบลด่านมะขามเตี้ยจำนวน 20 ครัวเรือนและหมู่ที่ 5 บ้านท่าแย้ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจำนวน 85 ครัวเรือนพร้อมทั้งได้พูดคุยให้กำลังใจกับประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้ด้วย ที่บริเวณห้องโถงอาคารสกลมหาสังฆปรินายกโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินบริจาคเพื่อซื้อเครื่องไตเทียมแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 โดยมีนายธวัชชัยวงศ์ไพศาลกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชนได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการมอบเงินในครั้งนี้พร้อมด้วยนายแพทย์จิรพจน์วงศ์สัจจาทิติรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่จากบริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชนและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 เข้าร่วมพิธีดังกล่าวโรงงานไทยเคนเปเปอร์กาญจนบุรีได้มอบเงินสนับสนุนจำนวนเงิน 1,120,000 บาทในการจัดซื้อเครื่องไตเทียมจำนวน 2 เครื่องให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 หรือโรงพยาบาลท่าม่วงเพื่อเป็นการรองรับการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่มีอยู่จำนวนมากและยังขาดแคลนเครื่องมือดังกล่าวทั้งนี้เนื่องในโอกาสที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCG จะครบรอบ 100 ปีของการก่อตั้งบริษัทและอีกทั้งเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอีกด้วย ที่ห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานรับมอบผ้าห่มกันหนาวช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวจากผู้บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยมีนายชัญญาวัตตสันติผู้จัดการภาคการตลาดที่ 7 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการพร้อมด้วยนายบุญยพัฒน์จันอุไรปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายเอกภพจันเพ็ญป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการนายพิทยาชุติมาโชติผู้จัดการเอเย่นพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและเจ้าหน้าที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเข้าร่วมในพิธีการดังกล่าวซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหนึ่งใน 15 จังหวัดในพื้นที่เป้าหมายที่ประสบภัยหนาวซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดร่วมดำเนินการตามโครงการไทยเบเวอเรจรวมใจต้านภัยหนาวส่งต่อรอยยิ้มแห่งไออุ่นปีที่ 14 ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในการประชุมติดตามการดำเนินงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2556 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมดังกล่าวจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกับองค์กรภาครัฐภาคเอกชนจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2556 ขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 ธันวาคม 2556 รวม 10 วัน 10 คืน ณ บริเวณพื้นที่ด้านข้างสนามกลีบบัวและบริเวณทางรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำแควตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีที่จะสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนางพรทิพย์ ลิมวรรณทะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีและคณะเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีร่วมรับของบริจาคจากหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการออกร้านกาชาดในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 ธันวาคม 2556 เพื่อเป็นการหารายได้สำหรับการดำเนินการตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีโดยในการออกร้านกาชาดจำเป็นต้องใช้งบประมาณหรือทรัพย์สินจากผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อใช้เป็นของขวัญของรางวัลจากร้านกาชาดโดยสิ่งของที่เป็นรางวัลใหญ่ในปีนี้คือรถจักรยานยนต์และรางวัลต่างๆอาทิ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นต้น ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายสุริยันกาญจนศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการสัมมนาสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีโครงการประชาสัมพันธ์รับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำกรณีโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยโดยมีนางสาวสมมาตรรัตนแสงประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนามีสื่อมวลชนทั้งสถานีวิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์เคเบิลทีวีเครือข่ายประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตัวแทนภาครัฐและประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมสัมมนาทั้งนี้สำนักนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมสัมมนาสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีตามโครงการดังกล่าวเพื่อเผยแพร่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐบาลที่มุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือประชาชนไม่ให้ประสบปัญหาจากอุทกภัยตามโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย ที่หอประชุมโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี คณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยซึ่งประกอบด้วยพลอากาศเอกสมชัยพลพงศ์ดร.ชนินทร์ทองธรรมชาติและดร.สันนพนาควานิชโดยมีประชาชนจากทั้ง 4 อำเภอประกอบด้วยอำเภอท่าม่วงอำเภอพนมทวนอำเภอห้วยกระเจาและอำเภอเลาขวัญซึ่งเป็นอำเภอในพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อโครงการส่วนใหญ่มีความเห็นว่าข้อมูลในการดำเนินงานโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยตามแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำมีการให้ข้อมูลในการรับรู้เกี่ยวกับโครงการดังกล่าวไม่เพียงพอและไม่ชัดเจนจึงทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่แน่นอนและไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ทำให้เกิดความสับสนและประชาชนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถตัดสินใจในการให้ความเห็นด้วยกับโครงการหรือไม่จึงต้องการข้อมูลที่ชัดเจนจากผู้ที่มีความรู้และไปร่วมเวทีแสดงความคิดเห็นในวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2556 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี นายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และคลินิกมหาดไทยณโรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ของจังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวปราศัยกับผู้แทนส่วนราชการระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ที่มาขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆจากนั้นได้มอบพันธุ์พืชและพันธุ์ปลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อนำไปปล่อยในสระน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้านเพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชนมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุปลูกต้นไม้และปล่อยพันธุ์ปลาจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกเยี่ยมชมและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งพบปะพูดคุยสนทนากับประชาชนที่มารับบริการเช่นการมอบแว่นสายตาให้แก่ผู้สูงอายุของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีการให้คำปรึกษาข้อกฎหมายต่างๆการให้บริการเสริมสวยการให้บริการตำแหน่งงานว่างการสอนอาชีพและการตรวจรักษาโรคโดยให้บริการของหน่วยบริการเคลื่อนที่ของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นการให้บริการฟรียกเว้นในส่วนของค่าธรรมเนียมจะต้องชำระเงินตามประเภทของค่าธรรมเนียมของหน่วยงานนั้นๆซึ่งเป็นการให้บริการเข้าถึงพื้นที่ที่อยู่อาศัยของประชาชนในชนบทห่างไกลได้เป็นอย่างดี ต่อจากนี้ไปขอเชิญชมการเดินทางไปศึกษาดูงาน การเดินทางเยือนมณฑลกวางสีของนักธุรกิจต่างชาติ ในงานชุมนุมการส่งเสริมการลงทุนของเมืองหลายปิง ณ เมืองหลายปิง มณฑลกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 20-23 พฤศจิกายน 2556 ขอเชิญชมค่ะ โครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวการเกษตร การสาธารณสุข การศึกษาวัฒนธรรม และการพลังงานกับเมืองหลายปิง มณฑลกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับต่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากประเทศที่มีรายได้ปานกลาง โดยจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการเพื่อสนองตอบกับนโยบายรัฐบาลดังกล่าว จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัดกาญจนบุรี โดยจะเชื่อมความสัมพันธ์ด้านการค้า การท่องเที่ยว การเกษตร การพลังงาน การสาธารณสุข การศึกษา และวัฒนธรรมกับเมืองหลายปิง มณฑลกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน และในการนี้เมืองหลายปิงมณฑลกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และคณะไปร่วมงานชุมนุมการส่งเสริม การลงทุนเมืองหลายปิง หรือ The Overseas Chinese Businessmen กวางสี Trip หลายปิง Investment Promotion ทั้งนี้เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการท่องเที่ยว การพลังงาน การเกษตร การศึกษาและวัฒนธรรม ณ เมืองหลายปิง มณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยจังหวัดมีความจำเป็นที่ได้ดำเนินการดังกล่าว ทั้งนี้ โดยนำผู้บริหารของจังหวัดและภาคเอกชน เดินทางไปเชื่อมความสัมพันธ์ทางการค้า การท่องเที่ยวการเกษตร การพลังงาน การสาธารณสุข การศึกษาและวัฒนธรรม กับเมืองหลายปิง มณฑลกวางสี ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของจังหวัดและประเทศ จบสรุปข่าวเด่นไว้แต่เพียงเท่านี้ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี รายงาน